ชั้นที่4เดี๋ยวมาถ่ายรูปเดี๋ยวถ่ายรูปก่อน เดี๋ยววางกระเป๋าก่อน
น้ำเย็นพี่น้ำเย็น
น้ำเย็นใช่ไหม
ได้พี่ นี่ผู้ทดสอบ
<laughs> นี่เดี๋ยวจะลงไปข้างล่าง
ลึก
ลึกไหมอ๋อลึกใช่ไหมตรงโน้น
ลึกประมาณตรงคอพี่อ่ะ
อ๋อครับ นี่
เย็บเย็นแค่
<laughs> ลงตรงโน้นมาเมื่อกี้ โอ้น้ำเย็นโอ้โอ้โอ้
เนี่ยพี่
โอ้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  เออนี่ไง โอ้ ลึกใช่ไหม แย่เท้าไม่ถึงเลย เออ เฮ้ยทุกคน เดี๋ยวถ่ายรูป นี่ นี่ทุกคน ถึงแล้ว แต่น้ำมันแรงลงไม่ได้นะตรงนี้ ได้แค่ตรงนี้ใช่ไหม นี่ทุกคน โอ้ ชั้นที่สี่